สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผม MDZ นะครับ วันนี้ก็จะพามาแนะนำการ สอนนะครับโหลดโปรแกรม Action นะครับแบบถาวรนะครับ ในเวอร์ชัน 1.31.5 นะครับ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ก็นะครับก็จะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าโปรแกรม Action คืออะไรนะครับ ก็โปรแกรม Action นะครับก็คือโปรแกรมเอาไว้สำหรับอัดวิดีโอหน้าจอหรือว่าอัดเกมนะครับต่างๆนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็โปรแกรม Action นะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งเลยนะครับ ที่เอาไว้ อัดเกมอัดคลิปต่างๆนะครับ ก็มาดูขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการ ดาวน์โหลดแบบถาวรนะครับ โอเคนะครับ มาดูขั้นตอนแรกนะครับ ให้ เข้าตามลิงก์นี้ก่อนเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้กดดาวน์โหลดนะครับ นะครับก็จะขึ้นหน้าต่างแล้วให้เรามาดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้กดดาวน์โหลดไปนะครับ จากนั้นรอจน ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะได้ไฟล์หน้าตานี้มานะครับ อันนี้เลย Action 1.31.5 นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ อันนี้เลยนะครับ ดูตามผมแล้วก็ทำตามเลยนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างให้เราใส่ password ไปนะครับ ก็นะครับให้ใส่ password ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งเว็บไซต์แล้วก็ ทั้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ นี่นะครับ password ในการแตกไฟล์นะครับ ไว้ด้วยนะครับ ที่ใต้คลิปเลย จากนั้นให้กดโอเคนะครับ ก็จะได้นี้นะครับ ไฟล์นี้มานะครับ จากนั้นให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ดูอันที่2นะครับ ให้เราทำการ ลองโปรแกรมตัว Action ไปก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ กด next ลองนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นกด finish นะครับ โอเคนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างเว็บมานะครับ ให้เรากากบาทปิดไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้น นะครับ ให้มองมาที่อันแรกนะครับ อันนี้เลยนะครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็กด run นะครับ กากบาทปิดไปนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ขอลากมาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ จากนั้นนะครับให้เราลบตัว Action เนี่ยครับ ตัวเก่าที่เราลองไปเมื่อกี้นะครับ ให้ทำการลบไปเลยนะครับ ลบไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับเป็น Action นะครับ ให้เปลี่ยนชื่อเป็น Action นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ เวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน 1.31.5 นะครับ ตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ให้เราใส่ serial นะครับ อันแรกนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อไปนะครับ ใส่ชื่อเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูในหน้าไฟล์นี้อีกครั้งนะครับ จะมีคำว่า serial key นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นคำว่า serial นะครับ ให้ copy ตั้งแต่ตรงนี้มานะครับ ก๊อปมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาวางตรง serial number นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้วางไปนะครับ จากนั้นกด activate นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งนะครับ โอเค ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการโหลดแล้วก็ลงโปรแกรม Action นะครับ แบบถาวรนะครับ ก็นี่นะครับ หน้าตาโปรแกรมประมาณนี้เลยนะครับ ถาวรแล้วนะครับ นี่ถาวรแล้วนะครับ สามารถปรับได้คุณภาพวิดีโอนะครับ ได้สูงสุดถึง 1080 นะครับ Full HD กันเลยนะครับ ไม่ว่าจะอัดเกมอัดคลิปต่างๆ อัดหน้าจอนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ชัดเจนกันแน่นอนเลยนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรม Action แบบถาวรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งเว็บดาวน์โหลด แล้วก็รหัสแตกไฟล์นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe ให้ช่องของ MDZ กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ